สวัสดีครับผมมาชมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำลองการแข่งขันกันต่อนะครับเราชมกันผ่านทางฟีฟ่าไปเลยครับตอนนี้มาชมกันผ่านทาง PES 2021 ดูบ้างนะครับไปในส่วนของ Southampton พบกับ Manchester United แล้วครับแฟนๆที่รับชมไปก่อนนั้นนี้ก็อาจจะทราบผลไปแล้วครับในส่วนของฟีฟ่าครับวันนี้มาลุ้นกันต่อในส่วนของ PES ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับในส่วนของผู้บรรยายครับทุกท่านกับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง PC Gamer รับหน้าที่บรรยายเกมการจำลองการแข่งขันในคู่นี้นะครับคู่นี้แข่งจริง ในคืนวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคมเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยบ้านเราเลยครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 Premier Football HD 1 แล้วก็ 2 ครับแฟนๆรอรับชมกันได้วันอาทิตย์นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะจัดทัพสู้กันอย่างไรนะครับฝั่งเจ้าบ้าน Southampton ระบบการยืนเป็น 4-4-2 นะครับอันนี้ฝั่งแนวรุกเนี่ยมีมูซาเชเลโปกับสจวตอาร์มสตรองแล้วก็กองหน้าเป็นอดัมส์อาร์มสตรองคู่กับเชียร์อดัมส์ครับ รายชื่อขึ้นมาเร็วก็จะอ่านเฉพาะส่วนสำคัญในแนวรุกนะครับส่วน Manchester United ครับ ขึ้นมาอาจจะเป็น 4-4-2 แต่ว่าการยืนเป็น 4-2-3-1 เลยครับมีเมสันกรีนวูดเป็นหน้าเป้าแล้วก็ในแนวรุกเนี่ยมี ฝั่งของจาดอนซันโชครับ บูโน่แฟนเดสแล้วก็ปอป็อกบานะครับที่เป็น3แนวรุกนะครับวันนี้วารานก็ได้ลงสนามด้วยซึ่งวันจริงอาจจะยังต้องนั่งดูเพื่อนเล่นไปก่อนนะครับสำหรับ ราฟาเอลวารานปราการหลังคนใหม่ของ Manchester United นะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมครับ Southampton เจ้าบ้านจะได้เริ่มก่อนโอ้โหวางยาวมาเลยครับข้างหน้า <laughs> อดัมอาร์มสตรองขึ้นมงสู้ไม่ได้ครับแล้วแมนยู จะให้กับกรีนวูดก็เสียบอลแล้วครับเชดัมส์พลิกหนีแม็กไกวมาเจอสกิดเล็กน้อยครับโอ้โหแล้วแม็กไกวตามมาแก้ตัวได้ แล้วดูทิ้งยาวให้กับกรีนวูดข้างหน้ามีเบนอเล็กประคองอยู่ ออกขวาเลยครับวอลเกอร์ปีเตอร์วางยาวข้างหน้าจะบอมใส่แมนยูด้วยการทิ้งยาวครับบูโน่เก็บ กรีนวูดไปไม่รอดครับเซตโรเมโอนี่ครับยังพยายามสกัดเอาแล้วเข้าทางแม็กโทมินี่วางน้ำหนักให้กับกรีนวูดเอาแล้วหลุดมาเลยครับเข้าซ้ายของกรีนวูดโอ้โห 1-0ครับมา Manchester United ขึ้นนำแล้วครับ โอ้จากเมสันกรีนวูดครับความผิดพลาด ของ Southampton นะครับโอ้โหน้ำหนักการวางมาของซอสแม็กโทมิเน่ครับยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วกรีนวูดครับ จับด้วยขวาซัดด้วยซ้ายครับ1-0ครับเกมรายเพียง7นาทีเท่านั้นครับแมนยู นี่ครับ คืออาจจะกล่าวว่าจะเคลียร์ให้ปลอดภัยก่อนแต่กลายเป็นว่าโอ้โหแม็กโทมิเน่อ่านจังหวะรอแล้ว ดูครับจังหวะผ่านบอลให้กับกรีนวูดครับ โอ้วางบอล นี่ครับอีกมุมหนึ่ง น้ำหนักพอดีพอดีครับคือซานโชไม่ทันแล้วแต่ว่านี่ครับมัน ข้ามซาลิซูมาด้วยครับแล้วกรีนวูดครับ โอ้โห first touch ยอดเยี่ยมครับ ตัดโดยสายกับไป1-0แล้วครับแมนยู นำเร็วเลยนะครับ โอ้โหมาเยือนครับแล้ว ฟอร์มแรงต่อเนื่องเลยนะครับ นี่เป็นเกมที่2ของ ฤดูกาลใหม่นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของ Manchester United ก็ดูกันในการจำลองไปก่อนนะครับทั้งเพจแล้วก็ฟีฟ่าครับว่ามีเพื่อนๆแนะนำมาว่าบางท่านก็ชอบทั้งสองนะครับ บางท่านก็ชอบฟีฟ่าบางท่านก็ชอบเพจก็จะพยายามครับทำทั้ง2รายการนะครับสลับกันไปก็ดูว่าอัตรา การรับชมของทีมใดที่ดูกันเยอะๆนะครับ เอาละครับเฟร็ดคืนวารานจริงๆตำแหน่งนี้อาจจะเป็นลินเดเลิฟก่อนนะครับแต่ว่าลองให้วารานได้ลงสนามให้กับ Manchester United นะครับในเพจ ทุ่มของแมนยูแล้วครับป๊อกปานี่อยู่ทางซ้ายป๊อกปาเล่นกับลูกชอไหลให้กับป๊อกปาเปิดเข้ามาแล้วครับโอ้โห จะให้เพื่อนได้มงแล้วป๊อกปาเอายังเข้าทางลูกชอ จะพยายามฝ่ามาแล้วก็อยู่หน้ากรอบโทษไหลมาครับแล้วเฟร็ดหยอดมาถึงวันบิซาก้าแล้วโอ้โหไม่เปิดจังหวะแรกครับ วนกลับมาวันบิซาก้าโอ้โหเจอดักแล้วครับ ไม่ยอมครับโรแมงเปโร เปิดซ้ายขึ้นมาเชเนโปยังเกี่ยวกลับมาเล่นต่อได้ซริซู วางยาครับให้อดัมอับสองโอ้โหไม่แม่นนะครับน่าจะรีบเร่งๆครับฝั่งของ Southampton ทุ่มของแมนยูครับซานโช บาบิซาก้า <laughs> ไม่เติมมานะครับ โอ้แล้วนี่วิ่งทะลุป้ายไปเก็บบอลเลยครับ <laughs> โดเมโออดัมอัมสตรองเปิดมาเล็งที่เชอาดัมซึ่งโอ้โหแต่ว่าเซตเดกาเลยครับบอลย้อยๆมา ควางเร็วทันทีเดเกอาโอ้โหควางไม่ดีครับ เจอดักแต่ก็ยังดีที่วารานเก็บได้นะครับ ออกมาที่แฮร์รี่แม็กไกวให้กับบูโน่เนี่ยเจอรุมเลยครับบูโน่ต้องรีบออกบอลครับ กินวูดคืนป๊อกบาลูกชอ โอ้โหเจอสวดอ่ำตองนี่ วิ่งสอดเข้ามาแย่งบอลครับแล้ววางยาว นี่ครับบอลยาวยังไม่ได้ผลครับของ Southampton วารานให้กับแม็กไกวครับเคาะสั้นที่เฟร็ดให้เกือบจะไม่ดีแต่ว่ายังได้อยู่ ก็ป๊อกบา เล่นกับกินวูดชิงคืนป๊อกบาเห็นวานบิสก้ารออยู่ขวาคืนแม็กโทมิเน่ไอซานโชวานบิสก้าเอาละครับได้วนมาแล้วเปิดพุ่งมาแล้วโอ้โหปัดไปได้ก่อนครับมาอเล็กซ์แม็กคาที่ โอ้โหรอชาร์จอยู่เลยครับข้างหน้าของแมนยู โอ้โหครับบอมมาแบบนี้นี่เข้าทางเลยครับวารานกับแม็กควายเนี่ยลูกกลางอากาศก็ไว้ใจได้นะครับ เดก้าเปิดมาให้กับป๊อกบาบงคืนเฟรดเลยครับแล้วดูบอมคืนบ้างครับแมนยู ไปแล้วเก็บแล้วบรูโน่เห็นวานบิซาก้าครับมาแล้วโรเบโอโอ้โหนี่เบียดกระแทกเลยนะครับ ว่าเสียหลักไปครับบิซาก้าแล้วเป็นบอลของ Southampton เชดัม มาขวาเลยครับสวดอาร์มสองโอ้โหนี่ครับ ไม้ไกวมาดึงจังหวะให้เล่นได้ช้าแล้วรอสอดไปแย่งนะครับ ป็อกบา มาที่ลุคชอ ป็อกบาจะชิงกับกรีนวูดโอ้โหดูครับ คือจังหวะที่เสียประตูเนี่ยพลาดจริงๆเลยนะครับ Southampton งานไม่ละเอียดก็เจอแมนยูเล่นงาน เอาตอนนี้ยังสู้อยู่ตรงกลางเอาละครับได้ซานโชเห็นทางซ้าย <laughs> โอ้โหวงทิ้งไปก่อนครับว่า ไอวอลเกอร์ปีเตอร์ส ครึ่งแรกไม่ถึง5 นาทีครับเป็นการครองบอลที่แมนยูทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับบอกว่า ให้ลูกชอ จี้มาซ้ายเฟร็ดโยน อัดเข้าไปครับติด ลูกชอให้ได้ที่เฟร็ดอยู่เฟร็ดดูครับระยะจากงานก็ทำไม่ได้ครับต้องคืนแม็กโทมิเน่ บูโน่ออกคืนแล้ว ให้กับบรูโน่รุมอยู่2บูโน่ไปไม่รอดครับติดเชนโบแล้วโอ้โหจบครึ่งแรกครับที่เซนต์แมรี่สเตเดียม โอ้โหเป็น Manchester United ครับ นำ Southampton อยู่1-0ครับประตูจากเมสันกรีนวูดนาทีที่8นะครับ นี่ครับครองบอลชัดเจนครับแมนยู 67% เลยนะครับส่วน Southampton อยู่ที่ 33เอาครับครึ่งหลัง กลับมาชมกันต่อครับเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมจะเป็นแมนยูที่ได้เริ่มก่อนบ้างนะครับ ความกดดันเนี่ยก็ถือว่ายังน้อยครับสำหรับฝั่งทีมเยือนอย่าง Manchester United ครับเพราะว่าอาจจะนำอยู่เพียง1ประตูก็จริงแต่ว่า Southampton แหละครับยังแทบที่จะไม่ได้มีโอกาส มากดดันพวกเขาเลยนะครับบอลคืนถึงเดคา เล่นสั้นกับวารานครับน่าจะโทษวางยาวโอ้โหดูครับน้ำหนักจาก วารานครับให้ลุกชอว่า บล็อกบาร์ก็ไม่พร้อม เพราะว่าให้ไม่รู้ใจกันครับช็อตนี้ จะเร่งไปข้างหน้าครับทางซ้ายลุกชอ ครับเปลี่ยนมาโรแมนเปโรครับวางฝั่ง Southampton ขึ้นมานี่ครับโอ้โหติดไม้ไกวแต่ว่าอย่างได้แล้วดูครับจังหวะเลือกมาทางขวาครับที่อาร์มสองเปิดมาแล้วเป็นเชเนโป้ครับโอ้โห โอ้เหลือเชื่อไม่ได้ประตูตีเสมอครับ Southampton จังหวะที่แนวรับแมนยูพลาดให้เห็นแล้วนะครับแล้วโอ้โหเชดำให้มาครับจดอาร์มซองเล็งแล้วเปิดพุ่งมานี่วัดใจเลยครับโอ้โหเปสกาเลยไม่ทันแต่ว่าเป็นมูซาเชเนโป้ครับโอ้โหมงหลุดกรอบไปอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ตีเสมอยังไม่ได้ครับเจ้าบ้านเริ่มถึงหลังมาได้ลุ้นแล้วนะครับ โอ้นี่ครับแมนยู จะขึ้น เล่นเงินเพลินๆนี้ต้องระวังด้วยครับผิดพลาดอาจจะโดนตีเสมอแล้วครับเปสกาขึ้นมาเปสกาเปิดมาแล้วเป็นเมสันกินวูดโอ้โหไม่ถึงบอลครับ ลึกไปลูกเปิดของวันพิสกาแล้วโอ้โหเตะทิ้งเลยครับ โอ้แต่ว่าเหมือนบอลจบไปก่อนแล้วนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ เบนอาเร็กเปิดมาโอ้ไม่ดีครับบรูโน่เก็บได้แล้วไหลมากรีนวูดคืนป็อกบามาให้มาแล้วสันโชพิกมาปั่นโค้งโค้งโอ้โหชนเสาครับมาอาบิสก้าเปิดมาใหม่แล้วโป่งอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังติดอยู่แล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยครับโอ้โหแมนยูไนเต็ด ว้าวดูครับ โอกาสของจาร์ดอนซันโชครับบอลโค้งไปแล้วไปชนเสาครับโอ้หนีมือเล็กซ์แมคคาที่ไปแล้วครับแมนยูลุยใหม่ครับ ไมค์โทมิเน่ ให้บรูโน่มาป็อกบาแต่งเข้าซ้ายของป็อกบาแล้วโอ้โห โอ้โหนี่ครับ ว่าลองยิงไกลดูบ้างครับในครึ่งหลังครับ Manchester United โอกาสของป็อกบาครับ ยิงด้วยซ้ายก็หลุดกรอบออกไปนะครับ ประตูที่2ก็ต้องการนะว่ามีทักทายจากฝั่งเจ้าบ้านมาแล้วนะครับโอกาสของ อูซาเชเดโป ลูชอ คืนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแล้วให้มา จ่ายเริ่มน้ำหนักขาดเกินแล้วโอกาสหลุดมาของเชเดโปแต่งมารับโยกอีกครั้งหนึ่งโอ้โห จะฉีดยาครับติด ล็อกกองแนวรับของแมนยูครับเริ่มจะเร่งด้วยกันทั้งคู่แล้ว อาบิสก้า นำอยู่ก็จริงแต่ว่าแบบนี้ฝั่ง Southampton ยังมีหวังนะครับโอ้โห แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็เริ่มมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นนะครับเวลาโดนกดดันครับสู่ช่องมาจะวัดกันเลยครับบล็อกบางกับเบนเล็กเห็นท่าไม่ดีครับ อ๋อปลอดภัยไว้ก่อน ก็มีเปลี่ยนครับ โอ้ฝั่งของ Southampton ครับเจ้าบ้านส่งทีโอวาลคอตลงมาแทนสจวตอาร์มสตรองครับ บ็อกบาพลิกมาได้เลยครับบ็อกบาเลือกซานโช ลูกช่อ มีเฟร็ด ไหลครับปอกบาเปิดเข้ามาแล้วได้โขกครับโอ้เป็นกรีนวูดครับ กด ไม่ลงนะครับกรีนวูด นี่ครับสลับตำแหน่งกันนิดโอ้โหดูซานโชนี่โยกไปอยู่ทางซ้ายนะครับ เราได้โขกจังหวะนี้ก็ ไม่ได้ ลุ้นเลยครับแม่เมสันกรีนวูด นาทีที่70เลยครับแมนยูยังนำ Southampton อยู่ 1-0 ครับ ไหลตุ่มนี่ให้ซานโช ออกมากรีนวูดคืนครับบรูโน่ ปอกบา บังแล้วเลือกมาโอ้โหซานโชจะปล่อยให้กับไวพิสก้าครับแม่ไว้ติด ฝั่งของ Southampton มาทางซ้ายเราโอ้โหเสร็จบารันเลยครับแบบนี้มาโด่งๆเอาเลยครับกรีนวูดให้ซานโชเจอรุม2แล้วยังได้อยู่ถึงมาพิสก้าแล้วเปิดมากรีนวูดได้แล้วโอ้โห ซัดเลยครับมา2-0ครับเมสันกรีนวูด โอ้โหดูครับ โอ้วันนี้ยอดเยี่ยมนะครับโอกาสอาจจะไม่มากมายเท่าไรแต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยโอ้โหทำได้เลยครับเฉียบขาดมากครับเมสันกรีนวูดแล้วเป็นประตูที่2ของตัวเองแล้วก็ให้กับ Manchester United ด้วยนะครับในเกมนี้ โอ้โหนี่ครับการเข้าทำของแมนยูไนเต็ดครับใน PES 2021 ครับยอดเยี่ยมเลยครับอาฟิสก้าเปิดมาเห็นขยับแซงแล้วโอ้โหนี่มันมุมแคบๆเลยนะครับ โอ้ยิงยากมากแต่ว่ากรีนวูดทำได้ครับ เปิดนี้ไปวัดใจเลยครับแล้วนี่ครับแต่งแล้วยิงเร็วโอ้โหก็ไม่ทันจะระวังเลยครับว่ามี เบเดเล็กไป ก็กวนกินวูดอยู่แต่ว่าก็โอ้โหทำได้ครับเมสันกรีนวูดเอาครับ2-0แล้วเปลี่ยนเลยครับแนวรับ โอ้โห โรแมงเบโรเนี่ยมีปัญหานะครับก็ต้องส่งแจ็คซีเฟนลงมาแทนแล้วครับ แมนยูยังลุยต่อนะครับบูโน่ บิซาก้า แม็กโทมินี่ ชูมือ ยังไม่ให้ครับแล้วเลือกบาป็อกบาไหลกับบรูโน่ โอ้โหแล้วซัดเองครับแม่ <laughs> ป็อกบา10 นาทีสุดท้ายครับเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมแมนยูบุกมานำอยู่2-0นะครับ Southampton ก็ยังไม่ดีขึ้นครับเรามาเสียวตัวโอ้โหแล้วโอกาสโอ้โหแต่ว่าเดกาออกมาตัดไว้ได้แล้วเป็นเฟรดเลยครับช่วย เก็บบอลป๊อกบา กินบุตรคืน ไหลมาทาง ขวาครับวันบิซาก้าบรูโน่ฟังแล้วให้พันบิซาก้า ที่แจ็คซีเฟนมาแทนแล้วเปิดมาแล้วเรียไปได้ครับ ลูกชอ ให้ถึง5 นาทีแล้วนะครับเกมนี้โอ้โหแล้วมีโอกาสได้หลุดมาดูครับวอลคอตจะ ไปได้ไหมเจอทั้งวารานแล้วก็แม็กโทมิเน่แม็กไกวครับรุมอยู่แล้วโอ้โหยังผ่านไปได้ครับวอลคอต ไปมาแล้วไหลมาวอลคอตเตอร์เปิดมาแล้วติดแฮร์รี่แม็กไกวครับโอ้โหสกัดไว้ได้ซานโช คืนแล้วดูครับซานโช ให้กับแม็กโทมิเน่ทด2 นาทีครับเกมนี้ เบียดแย่งคืนมาได้ครับแมนยูโอ้โหเราให้ปอกบาเปิดแบงหน้าเกนวูดไม่วิ่งแล้วนะครับ ปล่อยเลยครับ ซาลิซัว ออกมาซ้ายกับแจ็คซีเฟนแล้วก็จบเกมนี้ครับโอ้โห Manchester United ทำได้ครับในปี 2021 ครับ บุกมาเอาชนะ Southampton ไปได้2-0ด้วย2ประตูของเมสันกรีนวูดนะครับ อย่างไรก็เราจะลากันไปด้วยนะครับในภาพการทำประตูครับไฮไลท์ในเกมนี้ระหว่าง Southampton กับ Manchester United นะครับไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับจะเป็นผู้ใดก็ฝากติดตามรับชมไปด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่รับชมเสมอมาแล้วก็ถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ